สวัสดีค่ะ ชื่อคิมนะคะ คิมลักษมนอินถาค่ะ ตอนนี้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอยู่ค่ะ คือตอนแรกอะค่ะ เรื่องจัดฟันเนี่ยมองมาหลายที่มาก แต่ว่าไม่มีที่ไหนที่เขาเคลมว่าลดปัญหาปากอูมได้ค่ะ จนกระทั่งมาเจอกับคิวบอลนะคะ ก็เลยลองเข้ามาปรึกษาหมอดู แล้วก็แบบคุยกันถูกคอมาก ก็เลยตัดสินใจทำเลยค่ะ
อืมอืม
ค่ะกังวลมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วค่ะ เคยจัดฟันไปแล้วหนึ่งครั้งแต่มันก็ยังแบบไม่ได้ลดปัญหาปากอูมอะค่ะ
อืมอืม อืม
ค่ะแต่ตอนนั้นอะหมอเขาก็อธิบายเราดีนะคะ
อืม
หมอคนเก่าเขาก็บอกว่ามันไม่ได้ช่วยลด
อืม
<chuckles> ก็แบบอาจจะทำให้แบบหายเหยินได้อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบอูมตรงบริเวณเหงือกเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยลดอะค่ะ
อืม อืม
โอ้โห เหมือนทางสว่างเลยพี่ปอ คือตอนแรกอะคิดว่าอาจจะต้องผ่าตัดอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ ก็หมอเขาก็บอกว่าคิวบอลเนี่ยสามารถช่วยลดระยะเหงือก คือตอนแรกเป็นคนยิ้มเห็นเหงือกด้วยอะค่ะ แล้วก็ลดปากอูมค่ะ ก็เลยแบบโอเคค่ะ ก็ทำค่ะ
อืม อืม
จริงๆก็เปลี่ยนตั้งแต่ตอนที่ใส่คิวบอล เขาเรียกว่าที่ใส่เพดานปากอะค่ะหนูไม่รู้เรียกว่าอะไรใส่คิวบอลนะคะ
อืมค่ะอืมอืมอืม
ก็ประมาณ สามสี่ เดือนก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ ค่ะ
อืม
ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นคนศึกษามาดี
อืมอืม
คือก่อนที่จะเข้ามาปรึกษาหมออะ
อืมอืมอืม
เราก็ไปดูว่าเขาใช้ทฤษฎีอะไร แล้วก็วิธีทางฟิสิกส์ดึงแรงยังไง แล้วหนูจริงจังเนาะหนูจริงจัง
อืมอืมจริงจังเออเออ
คือหนูก็แบบศึกษาข้อมูลจริงจัง เพราะราคาก็ไม่ได้แบบ <laughs> ใช่ราคามันก็น่าแรงอยู่พอสมควร
<laughs> ราคาแรงมากอืม
เราก็เลยคิดว่าเราศึกษาดีพอที่จะแบบเสียเงินก้อนกับสิ่งนี้ค่ะ รู้สึกดีมากเลยค่ะ รู้สึกว่าดีใจตัดสินใจถูกแล้วไม่ใช่การผ่าตัดด้วย แล้ว แล้วมันเห็นผลจริงๆ effective จริงๆ ก็คิดถูกค่ะ จริงๆ ช่วงแรกๆไม่มีคนทักเลยค่ะ มันแค่มีคนทักตอนช่วงที่เราเริ่มใส่เหล็กเป็นรั้วค่ะ อยู่ตรงด้านล่างแต่ข้างบนอ่ะมันยังมีคิวบอลซึ่งอยู่ด้านใน
อืมอืม
เขาไม่เห็น
อืม
เขาก็จะถามว่า
อืม
อ้าว จัดฟันแค่ด้านล่างหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วเราก็อ้าปากให้เขาดู แล้วเขาก็ช็อกๆว่า
อืม
เฮ้ย มีแบบนี้ด้วย อะไรอย่างเงี้ย ขายของใหญ่เลยค่ะคราวนี้ <laughs> มันเป็นแบบสิ่งที่แปลกใหม่ในไทยอะค่ะ หนูก็รู้สึกเมื่อกี้ตอนที่แบบถอดเหล็กออกมา หนูส่องกระจกไม่หยุดเลยอะ รู้สึกว่ารอยยิ้มอะค่ะ รูปฟันอะไรเงี้ย มันเปลี่ยนใบหน้าจริงๆนะคะ ก็อยากจะบอกนะคะว่าใครที่มีปัญหาแบบปากอูม หรือว่าแบบยิ้มแล้วเห็นเหงือกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะมีวิวัฒนาการที่เรียกว่าคิวบอลค่ะทุกคน ไม่ถึงขั้นผ่าตัด แล้วก็สามารถที่จะ effective จริงๆ เห็นผลจริงๆ แบบนี้เลยค่ะ <laughs> ก็ลองมาปรึกษาคุณหมอ Doctor T ดูนะคะ